สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม LONG Official นะครับ วันนี้ก็จะมานะครับผมสอนลูกยิงนะครับ ผมเป็นลูกยิงทั้งหมดอ่าสามประเภทนะครับ ก็จะมีลูกยิงอ่าติดคินะครับ ลูกชิป แล้วก็ลูกปั่นนะครับ แล้วก็ยิงธรรมดานะครับ ก็สี่ประเภทละกันนะครับ ผมก็รวมธรรมดาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการหลอกยิงนะครับ ผมโอเคครับ ก็จะมีดังนี้นะครับ ผมเริ่มจากที่ลูกอ่าปั่นละกันนะครับ ลูกปั่นโค้งนะครับ ตรงอักษรยิงสีแดงเห็นไหมครับ มันจะมีอักษรชี้ขึ้นบนซ้ายและขวาแล้วก็ลงล่างนะครับ ผมก็คือการยิงปั่นโค้งนะครับ ก็จะให้เรากดปุ่มยิงแล้วเลื่อนลงนะครับ แล้วก็คำนวณนะครับว่า ให้มัน เขาเรียกอะไร พลังในการยิงนะครับ ไม่เยอะนะครับ เพื่อที่ ดูระยะด้วย ถ้าระยะไกลก็ให้มันยิงเยอะ ถ้าเป็นระยะใกล้ก็ไม่ต้องให้มันยิงเยอะ แล้วก็เลือกทิศทางโดยการ คุมปุ่มด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็น ปุ่มคันโยกนะครับ เลือกทิศทางซ้ายหรือขวาที่เราจะปั่นนะครับ ผมกดปุ่มยิงแล้วกดเลื่อนลงนะครับ แล้วก็กดคันโยกเลือกซ้ายขวาที่เราจะปั่นไปนะครับ ผมก็อันนี้คือยิงปั่นนะครับผม ต่อไปนะครับ หลอกยิงนะครับ ก็ปุ่มอยู่ซ้ายมือนะครับ ผมก็จะเป็นปุ่มยิงอยู่แล้วเลื่อนมาฝั่งซ้ายมือนะครับ ผมเป็นอักษรนะครับ ทางซ้ายนะปัดมาทางซ้ายนะ แล้วก็ปุ่มคันโยกนะ เราจะโยกไปทิศไหนเพื่อที่จะหลอกไปทิศทางนั้นนะครับ ผมถ้าเราอ่ามุ่งไปข้างหน้านะครับ มันจะเป็นการ ง้างหลอกง้างหลอกเฉยๆนะครับผม ต่อไปนะครับ ลูกชิปนะครับ ก็จะเป็นการอ่า ปัดขึ้นนะครับ ผมเมื่อกี้นี่ปัดซ้ายปัดปัดซ้ายแล้วก็ปัดลงไปแล้วนะครับ ผมอันนี้ปัดขึ้นนะครับ ปัดขึ้นจะเป็นการยิงลูกชิปนะครับ ก็เอาไว้ยิงสำหรับ ผู้รักษาประตูออกมาหรือว่า กรณีเดียวแหละผู้รักษาประตูออกมานะครับ ผมก็เอาไว้สำหรับชิปข้ามหัวผู้รักษาประตูนะครับ ปรับ patch มาใหม่ patch นี้น่าจะชิปง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับก็สุดท้ายนะครับก็คือการยิงลูกยิงทรงพลังนะครับ ผมมันจะเป็นจังหวะเรากดนะมันจะเป็นการซูมยิงก็คือปัดขวานะครับ ผมก็คือกดยิงแล้วปัดนะครับ แล้วก็คำนวณว่าให้ไม่ให้มันแรงเกิน ถ้ามันแรงเกินมันจะปั่นข้ามขวาข้ามคานนะครับ ก็คือปัด ปัดขวากดปุ่มยิงแล้วปัดขวานะครับ กดให้ไวอ่ะไม่ต้องให้มันแรงมากนะครับ มันจะซูมยิงนะครับ อันนี้จะเป็นลูกยิงทรงพลังนะครับ ผมเป็นอีกอ่าสูตรหนึ่งนะครับ ก็ถามว่าดีไหมก็ถามว่ามันก็มีทั้งดีทั้งเสียก็คือดีคือถ้ากดติดมันจะยิงแรงนะครับ แต่ถ้าเสียก็คือถ้ากดไม่ดีปุ๊บมันจะ ไปสูตรอื่นนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะยิงไม่เข้าสูงนะครับ ผมแต่ถ้าเกิดว่ากดได้มันจะเป็นลูกที่ยิงคมมากนะครับ ก็คือมันจะอยู่นะครับ ในปุ่มนะครับผมนี่ปุ่มยิงนะ ที่เราเห็นขวามือนะครับผมข้างบนสีแดงใช่ไหมปุ่มยิงมันเห็นไหมสังเกตอ่ะจะมีบนล่างซ้ายขวานะครับผมถ้าเราอยากยิงแรงนะครับ ให้ปัดไปทาง ขวานะครับ กดกดยิงแล้วปัด แต่อย่าแต่ต้องใช้อ่าการฝึกฝนนิดนึงนะครับ คือต้องกดเบาๆแล้วปัดด้วยนะครับผมเพื่อที่จะอ่า ไม่ให้มันแรงเกินไปอย่างนี้นะครับผมเนี่ยมันจะซูมแล้วมันจะยิงนะครับ ก็จะเป็นลูกยิงนะครับ แบบว่าติดคินะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองทำอีกทีหนึ่งแล้วเราก็เลือกทิศทางนะครับ จาก ปุ่มฝั่งซ้ายมือนะครับ ว่าอยากยิงไปทางไหนนะครับ เนี่ยยิงติดคินะครับผม ก็ถามว่าถ้าเกิดว่ากดแรงเกินไปนะครับ มันก็จะสอยดาวอังคารนะครับ ผมหรือยิงนกตกปลาไปนะ ก็มาดูกันนะอีกทีหนึ่ง จะยิงแรงนะครับผมมันก็จะ ถามว่ามันดีไหมก็คือมันจะเป็นอีกทักษะหนึ่งนะครับ ในการตัวเลือกในการจบสกอร์นะครับผม ก็บางทีเรายิงธรรมดามันอาจจะไม่คมนะครับผม โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อดูคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะพยายามทำคลิปลงทุกวันนะครับ แล้วก็มีคอนเทนต์อะไรมาก็จะมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ มีสูตรมีอะไรมาก็จะมาทำคลิปนะครับผม แล้วเจอกันครับคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ